ได้เป็นแค่เพื่อน
ร้านปนัดดาพาณิชย์ชัดกว่าล้านเปอร์เซ็นต์จำหน่ายจานดาวเทียม PSI พร้อมอะไหล่ทั้งปลีกและส่ง จำหน่ายทั้งระบบเงินสดและผ่อน ด้วยราคาเริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรายังเป็นศูนย์บริการหนึ่งเดียวในจังหวัดสระแก้ว ที่มีทีมงานขายและรถบริการ ยี่สิบ คัน และมีสาขาใหญ่ เจ็ด สาขา สาขาแรกบ้านซับม่วงหมู่ สอง ตำบลโคคลาน อำเภอตาพระยา สาขา สอง อำเภอโคกสูง โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สอง สาม บริหารงานโดยคุณสมพร สาขา สาม หน้าอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก สี่ สาม เจ็ด หก สาม สาขาที่ สี่ ตำบลยายแย้ม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ สาขาที่ ห้า บ้านคลองทราย อำเภอวัฒนานคร สาขาที่ หก ข้างธนาคารกรุงไทย อำเภอตาพระยา โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก หก ห้า ศูนย์ แปด สนใจโทรสอบถามรายละเอียดที่ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หก เก้า เก้า เจ็ด สี่ และ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า หก ห้า สอง หนึ่ง ช่างบริการดี ฝีมือมาตรฐานต้องปนัดดาพาณิชย์สิคะ